ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร 063-078-4999 Line @sri_999
เปิดคลิปเขมรรัว BM21 ลอบกัดไทยละเมิดข้อตกลง รู้แล้วทำไมเขมรพยายามที่จะยึดพื้นที่ไทย แต่สุดท้ายต้องคว้าน้ำเหลวนอนเฝ้าป่าเพียบสำหรับเหตุการณ์ดูเดือดค่ะ โดยเฉพาะที่ปราสาทตาควายเมื่อคืนนี้ ที่ไทยและกัมพูชาค่ะมีการผลัดกันยึดไปมา โดยเขมรค่ะมีการทุ่มกำลังแทบหมดหน้าตักเพื่อที่จะยึดให้ได้ แต่ในที่สุดไทยค่ะก็สามารถยึดคืนมาได้สำเร็จ โดยก็ต้องยกความดีความชอบค่ะให้กับกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ที่มีการทุ่มสุดตัวเข้าแลกปกป้องพื้นแผ่นดินไทย และนอกจากเหล่าทหารกล้าแนวหน้าแล้วก็ต้องมีการยกนิ้วให้ค่ะกับอาวุธหนักของไทยที่กองทัพบกและกองทัพอากาศได้มีการนำมาใช้ในการจัดการครั้งนี้ทำให้เขมรแพ้ราบคาบโดยเพจหัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องค่ะได้มีการโพสต์รายงานเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องดุเดือดพร้อมกับมีการเปิดคลิปเหตุการณ์เผยเห็นถึงศักยภาพของกองทัพไทยเช่น 28 กรกฎาคมเวลาประมาณ 23:16 น. 2,000 ปอนด์ลงปราสาทตาควายเรียบร้อย ดอกนี้ฐานไม่ละลายให้มันรู้ไป ต่อมาค่ะ 23:24 น.โดรนเขมรขึ้นมา 40 ลำ ระวังด้วยครับ สว่างยิ่งกว่าไฟกระสืออีก และ 23:40 น.ได้มีการลงคลิปกองทัพไทยทำการหย่อน 2,000 ปอนด์ใส่กัมพูชา ภาพและเสียงจะเป็นอย่างไรไปลองฟังกันเลยค่ะ ส่วนฝั่งกัมพูชาล่าสุดค่ะพบว่ามีการปล่อยคลิปหลักฐานออกมามัดตัวเอง โดยได้มีการปล่อยคลิปค่ะที่เขมรมีการรัวใส่ไทยในช่วงเวลาประมาณ 23:40 15 นาทีซึ่งก็เลยเวลาเที่ยงคืนเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจนโดยเพจนักเคลื่อนไหวชาวเขมรค่ะได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของเพจเสรีภาพฟรีดอมของเขมรที่มีการลงคลิปค่ะพร้อมกับมีการระบุว่า BM21 ออกมาแล้วไม่เพียงเท่านั้นค่ะนักเคลื่อนไหวชาวเขมรยังมีการลงคลิปที่เผยให้เห็นร่างของทหารเขมรนอนเรียงจำนวนมากพร้อมกับมีการระบุว่าเคารพการเสียสละอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้เราไปชมภาพหลักฐานและเหตุการณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างไรก็ตามสาเหตุที่ทำให้เขมรนั้นพ่ายแพ้ไทยนอกจากอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วด้านภูมิประเทศก็สำคัญที่ทำให้เขมรค่ะต้องพบกับจุดจบสูญเสียจำนวนมากเพราะพื้นที่ประเทศกัมพูชานั้นเป็นจุดที่ถูกเรียกว่าทุ่งสังหารซึ่งก็เสียเปรียบอย่างมากในทางการรบไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขมรค่ะพยายามที่จะยึดพื้นที่ฝั่งไทยให้ได้เพื่อชิงความได้เปรียบและก็สร้างอำนาจในการต่อรองในเวทีเจรจาจนต้องยอมเสี่ยงค่ะทุ่มกำลังพลทั้งหมดลงไปทั้งๆที่รู้ว่าศักยภาพกองทัพนั้นด้อยกว่าของไทยอย่างมากซึ่งรายละเอียดค่ะเรื่องทุ่งสังหารเขมรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ศกวรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิดาเคยมีการพูดเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
กัมพูชาเองต่างหากที่เคยเป็น killing field หรือทุ่งสังหารฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนกัมพูชาด้วยกันเองเป็นล้านๆคน สมัย เขมรแดงเขมรสามฝ่ายรบกันกัมพูชาเนี่ยมีโอกาสเป็นทุ่งสังหารอีกรอบ นะซึ่งมันไม่ได้ยากเลยนะวิธีรบกับกัมพูชาเนี่ยนะครับ โดยภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับ กัมพูชาเนี่ยล้อมโดย3ประเทศ ออกทะเลได้ข้างเดียวทางอ่าวไทย นะฮะ ฝั่งติดลาวเนี่ยเป็นลาวฝั่งที่ไม่เจริญนะฮะเลยสามเหลี่ยมมรกตตรงช่องบกไปนิดหน่อยแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเวียดนาม นะครับ ฝั่งไทยเนี่ย พรมแดนเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่องบกตรงสามเหลี่ยมมรกตมาเนี่ยจนเกือบถึงสระแก้วเนี่ย เป็นสันผา นะครับที่เรียกว่าเทือกเขาพนมดงรัก นะฮะซึ่งสูงกว่าเขมรต่ำประมาณ150เมตรถึง250เมตร400กิโล นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะมีจุดอ่อนนิดนึงตรง กองกำลังบุรพาพยัคฆ์นะตั้งแต่สระแก้วมาเนี่ยนะครับ ประมาณ60กิโลเมตรซึ่งเป็นที่ราบต่ำที่น้ำท่วม นะแต่กองกำลังบุรพาก็เอาอยู่ แล้วก็มีคลองประมาณ100กว่ากิโลนะหลังจากนั้นก็เป็นภูเขาอีกคือเทือกเขาบรรทัดไปจนสุดที่ตราด นะตั้งแต่จันทบุรีตราดนะวิธีง่ายๆเลยนะครับนะฝั่งไทยเนี่ย ก็ ยืนอยู่บนหน้าผาเนี่ยนะครับถ้าชาวบ้านจะช่วยนะฮะก็ทำบั้งไฟใส่อาวุธนะยิงถล่มเข้าไปในกัมพูชาสูงกว่า250เมตรเนี่ยยิงได้ไกลครับ นะ กัมพูชาก็จะเป็นทุ่งสังหาร นะตั้งแต่อุบลมาจนถึงสระแก้ว นะฝั่งจันทบุรีก็ทำได้แบบเดียวกัน นะระยะยิงนะฮะ จากเทือกเขาพนมดงรักบนสันผาเนี่ยนะครับลงไปถึงพนมเปญเนี่ย300กิโลเมตรเผอิญว่า กรมสรรพาวุธทหารบกสามารถผลิต ลูกกระสุนปืนใหญ่วิถีไกลได้เองเราผลิตนะฮะปืนใหญ่วิถีไกลยิงได้300กิโลเมตรถล่มพนมเปญเนี่ยให้ราบเป็นหน้ากลองได้อย่างสบายๆภายในไม่กี่นาที นะเพราะว่าภูมิศาสตร์เนี่ยเราอยู่สูงกว่าเขาประมาณ150เมตรตลอดชายฝั่งตลอดชายแดนทั้งเทือกเขาพนมดงรักทั้งเทือกเขาบรรทัดเรามีจุดโบนิดเดียวตรงสระแก้ว นะซึ่ง60กิโลเนี่ยนะฮะกองกำลังบุรพาเข้มแข็งมากเอาอยู่บุรพาพยัคฆ์แล้วก็มีค่ายจักรพงศ์ที่ปราจีนบุรี ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าจะรบกันแบบโหดจริงๆเนี่ย นะ กัมพูชาต้องไต่หน้าผาขึ้นมานะฮะเพื่อจะมารบกับไทย นะหรือเอาเครื่องบินบินข้ามมาฝั่งไทยอันนี้ถ้าจะเอาเครื่องบินรบบินข้ามมาฝั่งไทยเนี่ยนะฮะกองทัพอากาศเราก็เข้มแข็ง นะครับ ยิงถล่มได้ นะฮะ แล้วก็กองกำลังของกัมพูชาก็ไม่ได้มีแสนยานุภาพอะไรเทียบเท่ากับกองทัพไทย ในแง่ของจำนวนทหารกำลังพล ก็ไม่ได้ดี นะครับอาวุธก็ล้าสมัย นะครับเพราะฉะนั้นกองทัพไทยไม่ว่าจะทัพบกนะ ทัพอากาศเนี่ยนะครับสนธิกำลังแล้วใช้วิธียิงปืนใหญ่วิถีไกลเนี่ยถล่มพนมเปญให้ราบเป็นหน้ากลองเพราะเราอยู่บนที่สูงเขายิงขึ้นมามันก็เท่ากับยิงใส่หน้าผา ไม่มีมรรคผลอะไร นะครับ ต่อให้จะรบขึ้นมาเป็นทหารราบนะก็ยิงลงไป นะ โดยชัยภูมิเนี่ยเราได้เปรียบอย่างที่สุด โดยแสนยานุภาพของกองทัพเราก็ได้เปรียบ อันนี้ถ้าจะรุกทางทะเล นะ ก็คือฝั่งเกาะกูด นะครับกองทัพเรือเราก็พร้อมนะครับเรามีเรือฟรีเกตเรามี สารพัดที่เราจะสู้ได้นะครับ เอาง่ายๆนะครับนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งให้กองทัพเรือเนี่ยถอนทัพออกจากบริเวณเกาะกูด กองทัพเรือไม่ได้ฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ กองทัพเรือเนี่ยไม่ได้ถอยออกเลย ไปซ้อมรบตรงเกาะกูดแทน นะครับ พอรัฐมนตรีกลาโหมสั่งให้ถอนทัพ จากบริเวณปราสาทตาเมือนธมกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่2นะฮะ ก็ ส่งทหารเพิ่มขึ้นไปไม่รู้กี่เท่าพร้อมกับลำเลียงอาวุธเต็มที่ นะฮะแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินพัดกลางท่านก็บอกว่า นี่คืออธิปไตยของไทยนะครับเพราะในแง่ของการทำสงครามเนี่ยนะครับกองทัพไทยไม่ว่าจะทัพบกทัพเรือทัพอากาศบวกกับภูมิประเทศซึ่งได้เปรียบอย่างเต็มที่เนี่ยบวกกับ ความสามารถในการผลิตอาวุธของไทยได้เองซึ่งสามารถผลิตลูกปืนใหญ่วิถีไกล300กิโลเมตรเนี่ย ถล่มพนมเปญได้อย่างไม่จำกัด จากที่สูง250เมตร ก็ลองจินตนาการดูว่าจะสนุกสนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นโอกาสที่กัมพูชาจะเป็นทุ่งสังหารอีกรอบเนี่ยมีสูงมาก
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษี1เท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสัก100,000เอาเสื้อไปเลยเป็น100ตัว
ค่ะ เจ้าของ 200ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ